สวัสดีครับ ผม PowRy ขณะนี้ผมอยู่ในเกม Warframe นะครับทำคลิปนี้ขึ้นมาขึ้นเพื่อ อาจะเป็นเทคนิคนะครับเกี่ยวกับการปราบบอส ตัวใหม่นะครับบอส Golem นะฮะเนื่องจากเป็นบอสประจำหมวด Archwing นะครับเป็นโหมดที่ผมชอบโดยส่วนตัวนะฮะก็เลยอยากทำวิธีการฆ่าง่ายๆให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับ อ่าทีนี้ การที่เราจะตีบอสตัวนี้ได้เนี่ยนะครับเราต้องทำ quest ตัวนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ ถ้าเกิดทำ quest ตัวนี้เสร็จนะฮะเจ้าดาร์ตเนี่ยมันก็จะได้ตัว Atlas มาด้วยนะครับเป็นตัว Warframe ตัวใหม่ที่อัปเดตตะแกะนะครับ สิบหกจุดห้า นี่เอง นะ หน้าตาของบอส Golem นะครับนะเพิ่งสแกนเสร็จวันนี้นี่เอง หน้าตามันก็อย่างเงี้ยนะฮะตัวบอสใหญ่ นะครับ โจดาร์ Golem นะฮะเป็นสำหรับโหมด Archwing นะครับถามว่าโหดไหมก็ไม่รู้นะฮะสำหรับผมที่ฟัง Archwing มาเยอะละมันก็ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ถ้าเกิดรู้เทคนิค นะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ยังแบบไม่ได้เก่งอะไรก็ไปกับเพื่อนก็ได้นะครับก่อนที่เราจะเจอบอสไอจาดักเนี่ยมันก็จะไปเจอตัวนี้กันครับจักกี้นะครับจักกี้เบมอตนะครับหรือจักเกอร์นายเบมอตนั่นแหละ เนาะเป็นอ่าบอสบอสบอสรองก็ได้นะครับก่อนถึงอ่า Golem ทีนี้มาเตรียมตัวกันครับเตรียมตัว นะ Warframe ที่ผมจะแนะนำในการล่าบอส Golem เนี่ย นะครับแนะนำเลยถ้าเกิดคุณจะโซโล่เนาะ ก็ใช้ตัวนี้นะครับโนวานะครับอันนี้ก็เป็นโนวาพายนะครับรุ่น Rainbow Limited Edition <laughs> ว่าไปนั่น โอเคนะเพื่อให้สะดวกนะครับและการใช้ง่ายทำไมต้องเป็นโนวาเพราะว่า มันมีเหตุผลอยู่ในการปราบไอตัวจักกี้นะทำให้โนวาใช้เป็นสาย slow นะครับแล้วออร่าที่ใช้เนี่ยถ้าเกิดอยากปราบบอสสบายๆหน่อยก็ใช้ตัวลดเกราะนะครับ นะใช้ออร่าลดเกราะศัตรูนะโอเคนะครับ ปืนหลักก็ขอเป็นปืนแรงๆนะครับลูกซองแฟดจากอ่าแก๊งนิวโลกานะครับสนับสนุนการันตีเป็น Rainbow Limited Edition เรียบร้อยนะครับ ไอเนี้ยหยุดได้ทุกตัวนะอันนี้ปืนรองอืมโอเค อ่ะบรรยากาศ Dead Space เอาไปเวลด้วยก็ได้ อ่ามารีเอาแส้ดีกว่านะเผื่อได้เก็บของ นะครับโอเคนะครับ พร้อมรบแล้ว นะเพื่อนๆหลายคนก็อยากได้ Warframe ตัวใหม่นะครับ Atlas สำหรับผมก็กำลังสร้างอยู่นะครับอีกสอง สองวันครึ่งก็เจอกันนะฮะ โอเคไปกันดีกว่า นะครับภาพมาเยอะละ บอส Golem นะครับก็จะอยู่ที่ดาวอิลิสนะครับ นะถ้าเกิดทำ quest ไม่ถ้าเกิดยังไม่ได้ทำ quest จบนะครับมันก็จะไม่มี map บอสตัวนี้ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำ quest ให้จบก่อน นะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งโซโล่ก่อน โอเคพร้อมลุยจะได้ไม่ต้องมีใครมารบกวนนะครับไปกันเลยดีกว่า เทคนิคการเล่นนะครับ มันก็แล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนนะฮะ แต่อันนี้ผมก็จะแนะนำวิธีที่ผมปราบแบบโซโล่เล่นคนเดียวง่ายๆให้ ใครจะมีวิธีดีกว่านี้ก็มาแชร์ก็บอกกันก็ได้ นะครับ เอาเอาที่ท่านสะดวกเลย มาแล้วนะครับ อารมณ์ ยิ่งกว่า Dead Space เอาละใช้อาวุธรองมัน <laughs> อย่างกับพัดมาคัตเตอร์นี่ไปลอกแบบกันมาหรือเปล่า แต่ชื่อ Sonic Claw นะฮะ ปืนขึ้นเสียง
Here, I can feel it.
อันนี้อันนี้เป็นปืนใหม่นะครับ อันนี้ก็ชอบเหมือนกัน พอยิงแล้วรู้สึกแบบเหมือนมีแรงผลักดัน ปืนอะไรก็ได้ที่ยิงมอนแล้วปลิวเนี่ยผมชอบหมดทุกปืนนั่นแหละนะฮะ
I really thought you would have more. Have you been using
ไปช้าๆหรือไปเร็วๆดี โอเค จะแวบ
That is not enough for him.
อ่าผมผมไม่ spoil ในเรื่องอะไรนะครับนะผมอันนี้จะมาทำแบบสอนวิธีการฆ่า golem แค่นั้นเอง นะใครอยากความจริงแล้วไอ้เรื่องของเกม Warframe เนี่ยในเรื่องอะไรมันมีหมดนะฮะก็ไปติดตามอ่านจาก เพื่อนๆที่เขาทำพวกเนื้อเรื่องแล้วกัน นะ โอ้โหไอ้โหนว่าวิ่ง <laughs> รู้สึกว่ารู้สึกวิ่งเร็วกว่า Warframe ตัวอื่นนะฮะเพราะไม่หนักอะไรเลย <laughs> ไปแซวเขาอีก นะไม่มีส่วนบนมันหนักนะฮะไม่เหมือน เล่น Warframe เจไซรินใช่ไหม
See what you do.
อันนั้นหนักหน้าอกนะฮะวิ่งช้า
Like the others, greedy scavengers. You do not care about Joyce.
โอเค อ้าว จอร์ดากับ ออดิสก็คุยกันไปตลอดทางนะครับ จะถึงหรือยัง
He's coming.
โอเค อ้าวถึงแล้วนะครับ อันนี้ นะก็คือตัวบอสรองหรือแต่ที่ผมพูดตะกี้ก็คือตัวอะไรเบเฮมอธ นะจักกี้เบเฮมอธ นะเหตุผลที่เอาโนวามาเพราะอย่างนี้ครับวิธีการปราบง่ายๆนะครับเตรียมปืนที่แรงที่สุดของท่านขึ้นมานะครับอย่างตอนนี้ผมก็ใช้ลูกซองแปดนิ้วโลกานะครับ นะใช้โนวาระเบิด slow ครับรอสักพักก่อน ให้แสง slow มันเข้าไป โอเค นะไปแล้วนะครับ เล็งครับ ยิงโอ้โหไม่ตาย คิดไม่ออกไอ้กระตับยกไปไหน ตาย เสียหน้าเลย จุดอ่อนยิงโอ้กระเด็น
I told you.
อ่าโอเคจบเลยครับลองบอสนะฮะแจ็คกี้วิธีปราบนะครับก็คือรอให้มัน กระโดดตะแกะนะฮะ เผยจุดอ่อนที่ท้องปุ๊บมันจะเป็นเรืองแสงสีเหลืองออกมาก็ใส่เลยนะครับ อ้าวฐานจะระเบิด หนีสิครับหนี โอ้ตายละลอยเคว้งคว้างกลางอวกาศนะฮะ ออดิตยาน Rainbow ส่ง อาร์ควิงมาช่วยด้วย โอ้โห ติดเรียบร้อยสวยงาม Rainbow Edition ขอบคุณออจาวิทไม่ใช่ออดิต นะหน้าตาบอส Golem นะครับจอดัส Golem หรือมันก็คือ Golem เจ สาม นั่นแหละ <laughs> ถ้าเกิดใครที่เล่นเป็นผู้เล่นเก่าๆ วิธีปราบนะครับนะง่ายๆ อ๋อ ก็ระวังลูกน้องนะฮะ พวกลูกน้องตัวนี้ นะฮะ จุดอ่อนของบอสมันนะครับ อ่าเดี๋ยว จุดอ่อนของบอสเดี๋ยวหายตัวก่อนเพื่อความปลอดภัย มันจะอยู่ที่ไอพ่นข้างหลังมันตรงเนี้ยนะฮะ ยิงตรงไหนก็ไม่เข้าเห็นไหม เราต้องยิงที่ไอพ่นข้างหลังมันอย่างเดียวนะครับ เนี่ย บอสนี่มันก็ไม่ได้โง่นะครับ โอ้โอ้เดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็นกำลังอธิบายอยู่ นะฮะ ยิงเข้าที่ไอพ่นตรงเนี้ยนะครับ บอสมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับ บิดซ้ายบิดขวามา ถ้าเกิดเราไปอยู่ตรงใกล้มันมันก็จะบินไปทางตรงกันข้ามปิดจุดอ่อนตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราเลยต้อง นะฮะพยายาม นะครับ บิน ไปหามันอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ยิงไปเรื่อยๆนะครับ นะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น ใครที่รำคาญลูกน้องก็เก็บลูกน้องก่อนก็ได้นะครับ นะถ้าเกิดมาสองคนนี้สบายหน่อย คนนึงล่อลูกน้อง อีกคนนึงก็ยิงบอสไปนะฮะ โอเค พอละ โอ้โห ปืนใหญ่นิวอาร์มสตรองเจ็ดโออาร์มสตรอง <laughs> เอ้ย โอ้โห เกาะหายหมด เดี๋ยว ใจเย็น เออเอาบินมา เอออ่ะเข้ามา เข้ามา เข้ามา อืมสายสี่หมื่นเจ็ดอืมเอาตายไม่ตาย นะ อันนี้ขี้โกงหน่อยนะครับ อาร์ควิงหายตัวนะ <laughs> เป็นอาร์ควิงที่ชอบโดยปกติอยู่ละนะครับ จะตายแล้วนัดสุดท้ายนะครับ เรียบร้อย โอเคนะไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ ถ้าเกิดรู้เทคนิคการฆ่าแล้วก็ มี ปีกกับปืนที่แรงๆหน่อยนะฮะก็ปราบได้เร็ว นะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหม <laughs> หรือถ้าเกิดใครที่ลำบากจริงๆนะ โอ้โหพี่พาวทำไงดีอะ อาร์ควิงผมไม่ได้แตะเลยเล่นไม่ได้โคตรเวียนหัวอะไรหมดนี่หมดบ้าอะไรก็ไม่รู้ ก็ไปอาศัยคนที่เขานะฮะ ช่วยเหลือก็ได้นะครับ อย่าลืมว่าเกมเขาไม่ได้ทำมาให้คุณต้องมาโชว์เทพเล่นคนเดียวตลอดทุกเกมนะฮะ ช่วยๆกันบ้างนะครับ เต็มที่สี่คนต่อห้องเนี่ยโอเคนะฮะก็ขอจบนะครับการแนะนำเกี่ยวกับการปราบบอสโกเลมเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ